กินกากมัน
ใหญ่หลายขอบอก อู้ อืม หลายเติบเดะนี่ หลายเติบ หลังจากที่เราเก็บเห็ดมาเรียบร้อยนะคะ เราก็สิเอาเห็ดมาย่างค่ะ ย่างปลาทู เห็ด พริก หอมแดง แล้วก็กระเทียมนะคะ เห็ดนี่ย่างให้สิสุกสุกแหน่นะคะ ออกไปทางแบบว่าสุกแบบเกรียมเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าย้านเห็ดบ่สุกค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นนะคะ เราเอาเครื่องที่เราย่างแล้วมาตำนะคะ เริ่มต้นด้วยพริก หอมแดง แล้วก็กระเทียมนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ตำให้ละเอียด แล้วบาดนี้หลังจากที่เราตำพริกแหลกแล้วนะคะ เราก็สิใบ้ปลาทูที่เราย่างไว้ค่ะ เอาก้างอยู่ท้องแล้วก็แผงหลังแผงท้องออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลากินปลาทูแล้วก้างคา อั่น กินป่นนะคะ ก้างมันคาคอแล้วก็สิลำบากอีกนะคะ เอาออกให้เกลี้ยงเกลี้ยงค่ะ เวลาเรากินจั่งสิบ่ต้องระวังนะคะ กินแบบแซ่บแซ่บไปเลย บ่มีหยังมาขัดขวางจังหวะการกิน อรรถรสในการกินของเรานะคะ ตำให้แหลกแหลกเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เอาเห็ด เห็ดเฟียงหรือว่าเห็ดฟางของเรานี่ล่ะค่ะ ลงไปตำ หรือผู้ใดบ่มักแบบว่าบ่มักตอนใหญ่ใหญ่นะคะ บ่มักเห็ดเฟียงเป็นตอนก็เอาไปสับก่อนก็ได้นะคะ เอาไปสับให้ละเอียดก่อนค่อยเอามาตำรวมกันนะคะ อันนั้นก็คือป่นเห็ดออกมาก็สิเป็นแบบว่าป่นก็สิเนียนนะคะ อันนี้ก็สิเนื้อป่นแบบก็สิเป็นรูปของเห็ดแหน่นะคะ จากนั้นค่ะใส่น้ำต้มปลาแดกลงไปนะคะ อันนี้เราต้มน้ำใส่ปลาแดกไว้ หรือผู้ใดสิเอาปลาแดกขวดปลาแดกกระปุกใส่ไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เอาน้ำต้ม น้ำ น้ำต้มสุกใส่ก็ได้ บ่ต้องต้มน้ำปลาแดกก็ได้นะคะ บัดนี้เราสิปรุงรสนะคะ ปรุงรสก็คือว่าใส่น้ำปลานะคะ ความนัวมื้อนี้ก็คือได้จากน้ำต้มปลาแดกแล้วก็น้ำปลาค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยแล้วแต่ความมักนะคะ พี่น้องมักส่ำใดก็จัดไปเลยค่ะ ตามใจมัก จากนั้นก็โคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ ชิมรสตามมักนะคะ ไผมักนัวน้อยก็แล้วแต่ ไผมักนัวหลายก็แล้วแต่ จากนั้นเราใส่หอมรวมนะคะ มื้อนี้มีหอมเปรย์ แล้วก็หอมบั่วนะคะ แล้วก็ผักชี แล้วก็ผักหอมใบมนนะคะ คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับป่นเห็ดเฟืองบ้านเราใส่ปลาทูเด้อค่ะเด้อ จากนั้นตักใส่ถ้วยพร้อมกินข้าวแล้วเด้อค่ะ ผู้ใดมีสูตรการเฮ็ดแบบใดก็สามารถแชร์ได้เด้อค่ะ อยู่นี่บ่เอิ้นว่าสูตรดีกว่าเนาะ เรือนเราเฮ็ดกินแบบนี้เราก็เฮ็ดแบบนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาป่นแบบแห้งให้เบิ่งเด้อจ้า
กินกากมัน